สวัสดีครับ ผมตั้มจากนิสสันเอลิสนนทบุรีนะครับผม วันนี้จะมาขอแนะนำนะครับการใช้งานเบื้องต้นของรถ almera นะครับในรุ่น V และก็ VL นะครับ กุญแจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็น คีย์เลส นะครับ Push Start นะครับผม วิธีการปลดล็อกนะครับทำได้ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือหนึ่งเนี่ยเนี่ยปลดจากตัวกุญแจนะครับเหมือนรีโมททั่วไปเลยที่กุญแจเนี่ยจะเหมือนกันทั้งสองดอกนะครับ จะมีล็อกนะครับ แล้วก็ปลดล็อก แล้วก็เปิดฝาท้ายกระโปรงนะครับ การปลดล็อกวิธีที่สองก็คือ เมื่อเอากุญแจคีย์เลสไว้ในกระเป๋านะครับ ก็สามารถที่จะมากดปลดล็อกจากฝั่งประตูคนขับและคนนั่งนะครับ ได้นะครับผม เมื่อเราเข้ามาในรถนะครับปลดล็อกก่อนปึ๊บ เมื่อเราเข้ามาในรถแล้วเนี่ยนะครับ วิธี start รถนะครับ เข้ามาแล้วปึ๊บนะครับทำการเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มตัวนี้นะครับ กดแล้วปล่อยเลยนะครับ ไม่ต้องกดค้างนะนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ หน้าไมล์ก็จะหมุนในลักษณะนี้นะครับ ส่วนการดับเครื่องยนต์นะครับ ก็จะทำการกดหนึ่งครั้งแล้วปล่อยเลยนะครับ ทีนี้เพื่อนๆจะสงสัยว่า เจ้าตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะมีกุญแจตัวนี้ปลดด้านหลังไว้ทำอะไร อันนี้คือกรณีฉุกเฉินนะครับ กุญแจดอกนี้นะครับ ใช้กรณีที่เมื่อลูกค้าเนี่ยแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ไปนานๆเนี่ยมันเริ่มหมดอายุนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้กุญแจตัวนี้นะครับ ไขประตูเข้ามานะครับผม เมื่อแบตเตอรี่ในตัวรีโมทเขาหมดนะครับนะครับอ่าเมื่อเมื่อเมื่อเราไขเข้ามาแล้วเนี่ยปึ๊บนะครับ ให้ทำการใช้ใช้ตัวนี้นะครับ เหยียบเบรกเหมือนปกตินะครับ กดแล้วก็ start ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการกรณีฉุกเฉินสำหรับกรณีแบตเตอรี่ตัวนี้หมดอายุนะครับ หรือว่ามันไม่สามารถที่จะกดเปิดล็อกประตูอะไรได้นะครับ ก็จะใช้วิธีนี้ในการ start โดยที่อย่าลืมนะครับ ใช้ตัวนี้กดที่ปุ่ม start ได้เลยนะครับผม แล้วก็ปล่อยนะครับ มันเป็นจุดที่รับสัญญาณใกล้สุดนะครับณตำแหน่งนี้นะครับ นี่คือข้อแนะนำที่ผมเจอปัญหามานะครับ เมื่อเราใช้งานกุญแจเนี้ยนะครับนานๆนะครับ อยากให้ลูกค้าเนี่ยสลับดอกกันใช้มันมีสองดอกใช่ไหมครับ เข้าศูนย์ครั้งหนึ่งนะครับที่ เจ็ดพัน กิโลหรือ หก เดือนนะครับ ให้ทำการสลับดอกตัวนี้ใช้ เพราะว่าถ้าเราใช้แต่ดอกเดียวนะครับ แล้วอีกดอกหนึ่งเราไปใช้ อีกที่หนึ่งเก็บไว้นานๆเงี้ยดอกที่เราเก็บเนี่ยมักจะเสียก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับสลับดอกกันใช้เพื่อแบตเตอรี่จะได้ใช้ยาวนานทั้งคู่นะครับผม ติดตามคลิปสองได้นะครับในเรื่องของการใช้งานเรื่องอื่นๆนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือ Follow กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ